ครับตอนนี้เรามาสวน มาดูลาดราวนะครับผม อันนี้มีรถรับส่ง อันนี้รถรับส่งเลยป่ะพี่
ได้
สำหรับคนที่นอนในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วปกติเขาเล่นน้ำกันตรงไหนอะพี่
เล่นน้ำใช่ไหมคะก็เดี๋ยวที่พาไปเลย
เอาผ้าไปเลยอ๋อ
ก็นี่คือจะคือตึกอะค่ะถ้าสมมติว่าจะใช้กันจริงๆก็จะเป็นบัวสามกับโซนเนี้ยค่ะที่เราได้นะคะ
อ๋อบัวฉัด ครับ มีสระว่ายน้ำอยู่
ตรงนั้นมีสระว่ายน้ำค่ะ
ใช่ครับ
28ห้องค่ะ
28ห้องครับ อ๋อมันใต้ บัว อ๋อโอ้โหสวยอ่ะพี่ลานว่างอันนี้คือลานว่างใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่คราวนี้เดี๋ยวเราต้องคุย detail อันนี้จะไปลง
ครับ
detail หลักๆต่างๆละ
ได้ครับ ไม่ไกลเลยอะ ครับตรงนี้คือลานกว้างนะครับผม มีห้องน้ำ2ห้องแล้วก็มีลานจอดรถสามารถ จัดเวทีคอนเสิร์ตได้นะครับตรงนี้ หาหน้าที่เป็นเวทีคอนเสิร์ต แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในนะครับ พอเข้ามาข้างในนะครับผมซ้ายมือจะมีร่มชูชีพนะครับ เป็นร่มชูชีพแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแพนั่ง มีเต็นท์ให้เช่านะครับ ยาวไปเลยนะครับผม ตรงนี้รู้สึกว่าน้ำจะแรงไปหน่อยนะครับ เด็กน่าจะเล่นไม่ได้แน่เลย อ๋อตรงนู้นไปขอกหินตรงน้ำวนนิดนึง อันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับผม ก็ลูกนับลูกผมน่าจะหนาวแล้วแหละ แล้วก็พื้นนะครับเป็นปูน
ร้อน
เย็นๆครับเย็นมากเย็นมาก
ตาเที่ยวจะดำน้ำไหม
ไม่ดำไม่ดำ ครับตอนนี้เป็นปูนนะครับน้ำใสนะครับถ้ามองในกล้องผมว่าอาจจะไม่ใส
ตาหนูมองแล้วมันน้ำไม่ใสเลย
ตอนแรกร้อนนะตอนนี้อยากขึ้นละ เริ่มหนาวแล้วลูกสู้ๆนะลูก
หนูไม่เห็นหนาวเลย
สู้ๆค่ะ
หนูแค่ตัวสั่นแบบเดียว
ตรงนี้โขกหินอันนี้เป็นหินเล็ก
ป้าเที่ยวหนาวไหม
ไม่หนาวอยู่ครับ
ว้าย
อันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับผม ครับ โอ้โห เอ้า สู้ๆครับพี่สู้ๆเร็วๆสู้ๆเร็ว เออ เออเนี่ยถ่ายรูป
โอ้ยแล้วมานั่งอะไรฝั่งเดียวกันหมดล่ะ
ไม่เอียงหรอก ตกหลุมเฉย
เดี๋ยวแม่จอดแล้วเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวจะพาดูแค่ตรงนี้หลบแล้วก็ ห้องพักมันไม่เรียบร้อยพี่ไม่อยากเปิดแต่ว่าห้องพักเหมือนในรูปแน่นอนค่ะ
อืม
แค่คือถ้าใครได้ตึกตรงนี้ก็จะโชคดีเดี๋ยวพี่จะวางโต๊ะไว้แบบเผื่อจะนั่งดื่มนั่งอะไรกันก็มานั่งดื่มกันไปอันไหนที่ offer ได้พี่ก็ offer ไปนะ
อันนี้ตึก บัวฉัตรนะครับผม มีทั้งหมด28ห้องนะครับ
บัวฉัตรตรงนี้จะ28ห้องนะคะ
ครับผม
ห้องเนี่ยมันเปิดดูได้แต่มันไม่เรียบร้อยแค่นี้
ไม่เป็นไรครับ อ๋อมันมีด้านหลังนี่เองโอ้โหเนี่ยจัดโต๊ะเอาโต๊ะมา
ใช่มัน ใช่
พวกโต๊ะน่าจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกเขาอาจจะมีโต๊ะกันมันเองก็ได้
ได้ก็ไม่เป็นไรเอางี้ลานตรงนี้เดี๋ยวพี่เตรียมไว้ให้
แต่ ครับ
นะคะใครที่ได้ตึกนี้ก็ โอเคไป
อืม
นะคะ
อันนี้เขายังไม่ได้เก็บงานเช้าอยู่เขายังไม่ออกกันเลย
ลูกค้าพี่เองค่ะยังอยู่เลย
ยังอยู่เลย
นะคะ
อืม
ก็คือได้ตึกเนี้ยปิดตึกแน่นอนแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นอีก2ตึกค่ะบอย2ตึกก็บอยเลือกเลยค่ะจะจิ้มเป็นตึกตรงกลาง1ตึกกับตึกฝั่งนี้อีก1ตึก
อืม
พี่พาเดินเลาะได้
ดีจัง
ดีนะเอาโต๊ะแคมปิ้งของแต่ละคนแต่ละคนมาเนี่ย ให้มันรับผิดชอบกันเอง
พูดถึงแค่อันนี้ก็ใหญ่แล้วนะ
เออ เวทีนี้
ห้องอาหารเลยลูก
ถ้าเอาเวทีนี้พี่นิกเราจะบ่นไหม
เราเอาเครื่องเสียงเข้าเลย
เออ
กลับไป
เออพี่นิกจะเหนื่อย
ให้รถไปรอที่ห้องอาหาร
ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่พาคือจริงๆอ่ะร้านนี้ก็รับได้300-400แต่คราวนี้มันหลายตลาดถ้าสมมติว่ามองว่ามันไม่ส่วนตัวก็ ไปร้านนั้น
อืม
เพราะนี่เป็นตึกที่เราพักค่ะเดี๋ยวพี่พาวนไปพี่พาเดินข้ามไป
แต่ว่าร้านใหญ่มันสวยไงอันนี้คือก็มีเวทีแล้ว
งั้นพี่เอาบิน
ฮะ
ได้ปะไม่ได้มา
เดี๋ยวค่อยบินเอาบินมันหมดแล้วแหละ แค่เราถ่ายแค่นี้แค่ถ่ายรูปก็จบแล้วไม่มีปัญหา
พี่พา คือตึกนี้จะมีข้อดีกับข้อเสียต่างกันอย่างนี้ข้อเสียของตึกนั้นเนี่ยไม่มีสระว่ายน้ำแต่ข
ตอนนี้มี
้อดีก็คือตึกนี้มีสระว่ายน้ำใช่ค่ะ
พูดถึงมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลห่างกันแค่นิดเดียวเอง แล้วมันคือถ้าเราเหมาตรงนี้เราก็ปิดได้หมดเลย
ตึกนี้นะคะจะเป็น3ชั้นชั้นละ48รวมทั้งหมดเนี่ย48ห้องนะคะ
ต่อตึก
บัวขวัญ
เพราะฉะนั้นนะพี่จะปิดให้บอยหลักๆเลยคือ2ตึกกับตึกโน้นนะคะเกินเผื่อเกินอยู่แล้วอันนี้สระว่ายน้ำใช้ได้ตลอดไม่มีปัญหาขอให้เป็นว่ายน้ำหรือพื้นที่เป็น
ครับ
เลือกเลย
อันนี้มีสระว่ายน้ำนะครับสำหรับตึกนี้
พี่เขาให้เลือกสองตึกที่เราที่พี่เขาจะล็อกไว้ให้
คิดหนักเลยวะแต่ถ้าตึกนี้ส่วนตัว
ไม่ใช่
ตึกไหน
จะเอาอย่างนี้อย่างนี้หรือว่าพี่จะเอาอย่างนี้อย่าง
อ๋อ
ได้
นี้
หรือไม่เอาบัวจับจะเป็น 3ตึกนี้เลยก็ได้นะ
แค่สองตึกอ่ะคือมันมีสามตึก
อ๋อ
มีสามตึก หรือว่าตึกนู้นจะไม่เอาตึกแรกที่เราไม่เอาแล้วก็ปิด
แต่ว่าตึกนู้นต้องเอาเพราะว่า
มันสบาย
มันมีที่จอดตรงนั้น
ใช่
ใช่
แล้วก็
ก็เลือกเอาเลยค่ะตึกกลางเนี่ยพี่ให้อยู่แล้วค่ะบัวขวัญ
อืม
อ๋อ
อืม
แต่ว่าตึกเหลือแค่มุมสองมุมว่าจะใช้มุมไหน
ป๊า อุ้มให้หน่อย
ก็ต้องมุมนี้นะ
อืม
มุมนี้เพราะมันเชื่อมกับอันนี้แล้วก็ไปลานหน้าได้
ใช่ ได้
ก็ต้องหนึ่งสอง
ไหว
บัวขวัญกับบัวหลวง
อันนี้คือห้องโรงอาหารนะครับ จะเป็นแบบบุฟเฟ่ ครับตักไปเลย มันอยู่ในราคาเดียวกับที่พักเลยนะครับ
ที่ตึก นะคะ
สามารถแบ่งโซนได้ว่าโซนไหน
แล้วก็ ใช่ ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่เปิดห้องนี้ให้ไปนั่งทานข้าวห้องนี้ก็ได้ พี่ไม่ได้แบบจัดโต๊ะจัดอะไรให้นะมันฉุกละหุก
ครับ นี่แหละครับ อันนี้คือถ้ามาก็จะไปโซนตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดประมาณสัก40-50ได้
นั่งได้เลยครับผม
อันนี้คือโซนกินข้าวนะครับ มีโต๊ะเยอะมากนะครับผมมีหลายห้องเลย ก็รองรับแขกๆพี่ๆได้สบายเลยครับ
อันนี้ขับรถไปจอด
นี่นะครับผมเป็นอุทานหรณ์นะครับสำหรับคนที่ปล่อยลูกไว้กับคนอื่นนะครับผม
เมื่อกี้ลงไปเหยียบเลย
นี่นะครับนี่ ตอนนี้กำลังตามมาเลยครับแก๊งลักพาเด็ก นี่นะครับนี่ครับ โจรหน้าโจรขโมยนะครับ หันมาหน่อยโจร นี่แหละครับผมเลยคนลักพาเด็กตัวจริงนะครับผม ลูกใครครับนะลูกใคร
หนึ่งคน
เอา
ค่าหัวประมาณ100,000ครับ
100,000เหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้เอาไปขายอวัยวะใช่ไหมครับตัดแขนตัดขา
น้ำเนี่ย
ข้างละแสน
โอ้รู้สึกเด็กเต็มใจมากเลยนะครับ
เด็กยิ้ม ไอเราอะเศร้าพ่อแม่งทิ้งไว้กับเรา อะไรจ๊ะ